จริงไหมถึงขั้นว่าจะเอาแมวที่เลี้ยงไว้ไปขาย
เคยคิด เราก็
ผมไม่ได้แกล้ง ไม่ต้องขอโทษหรอก อะไรถึงทำให้พี่บอยคิดว่าการที่ทำเพลงแล้วคนจะให้การต้อนรับเพราะอะไร
ไม่ได้ออกเพลงมา8 ปีแล้วเว้ย8 ปีแล้วเว้ย
เอ้ยก็ดีแล้วไง หลังจากเพลงนี้พี่จะทำอีกไหม
อยากทำ
พี่ไม่เข็ดเลยเหรอ
เปรียบรอยยิ้มคืออากาศฉันต้องไม่ขาดยิ้มของเธอคือลมหายใจ
ซีขอแนะนำแอสตาแซนทีนจากสารสกัดจากสาหร่ายสีแดงนำเข้าจากประเทศนิวซีแลนด์ผสานน้ำมันและอื่นๆรวม 14 ชนิด แอสตาเซีย 14 Complex CMF มอบความห่วงใยใส่ใจคนที่คุณรัก Sing with me ครับ
แป๊บหนึ่งดิ
วันนี้ต้องบอกได้เลยว่าคลิปเนี้ยมันพิเศษมากๆนะครับต้องบอกว่ามี
กำลังแท็กอยู่
Sing with me ได้ก็เพราะศิลปินท่านนี้เลยนะวันนี้ขอบคุณจริงๆนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับกับแย้มแย้มเพลงนี้
เอ้ยยิ้ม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 
ยิ้ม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 งั้นช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณทุกคนครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ อะไรอะ
เสร็จแล้ว
เดี๋ยว
เอาไม่ใช่ก็เดี๋ยวโยนเข้าไปเลย เพราะว่าเพลงเราถ่ายไปแล้วไงถูกไหม โอเคพี่บอยขอบคุณมาก จริงๆจริงๆ
มันจะไม่สั้นมากอะเหมือนคราวที่แล้วมันมีคุยตรงกลาง
ก็ครั้งที่แล้วอ่ะคือคนเขาไม่ดูคลิปคุยไงเขาดูคลิปร้องเพลง
อ๋อ
ดีไหมล่ะ
มันมาแล้วอะ
อาจจะคุยใช่ไหม
ไม่ใช่
คุยได้เลยคุยมา
เอาไม่คุยก็ได้อะไรอะงงไปหมด
คุยเปิด
อะไรอะ
เบื่อว่ะแม่งแบบทำงานศิลปินแบบเนี้ยกินข้าวไหม
กิน
โอเคเดี๋ยวกินไปด้วยเลยไม่เป็นไรสบาย
อุ้ย
นะดีกว่าไหมจริงๆที่เราคุยเอาตุ้ยมาดีกว่า ขอต้อนรับพี่บอยพิษณุครับ กินข้าวไปด้วยกินข้าวไปด้วย
รายการอะไรเนี่ยเปลี่ยนรูปแบบใหม่เหรอ
ไม่ก็แบบนี้แหละ Sing with me รักพี่ชายคนนี้มาก คิดถึง
น้องมันเคารพแหละ
คิดถึงจริงๆ
เนี่ย มันหยอกไอเนี้ยมันหยอกปกติมันเรียกพี่ตลอดแหละ
ไม่แต่ว่าที่ผม พูดอ่ะจริงไหมล่ะศิลปินจนตอกเอาจนตอกจริงเปล่า
ไม่ชนมันยังมีแก๊ปอยู่เพิ่งออกเพลงไป
ออกมานานแค่ไหนแล้ว
เดือนนึง
ไม่ใช่ออกจากวงการอ่ะนานแค่ไหนแล้วแล้วกลับเข้ามาเนี่ย
ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่นะกินไปด้วยกินไปด้วยพี่
ก็กินอยู่แล้ว
อะไรถึงทำให้พี่บอยคิดว่าการที่ทำเพลงแล้วคนจะให้การต้อนรับเพราะอะไร
ตอนนี้มึงโบรคำถามมายิ่งกว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์อีกอะคนดังนั่งเคลียวยังไม่แรงเท่ามึงเลย
ไม่ใช่ก็ถามดูว่าอะไรคืออยากรู้ mindset พี่บอย
พี่ จนตอกหรือเปล่าถึงได้ออกมาทำเพลงงี้
จนตรอกใช่ไหมถึงได้มาขอให้มาออกรายการขอให้ทุกคนเขาช่วยอ่ะจนตรอกไหม เอาจริงๆบ้าง
ก็ช่วยโปรโมทเพลงหน่อยไม่ได้หรือไงเรา
ได้อยู่แล้วพี่บอยมีเหรอผมจะปฏิเสธพี่บอย
มี
ไม่เคยปฏิเสธเพลงนี้ได้ฟังตอนแรกรู้สึกว่ามันคือพี่บอยจริงๆยิ้มจริงๆมันเป็นเพลงที่เราฟังแล้วย่อยง่ายๆสบายๆ
คือจริงๆไม่ได้ออกเพลงมา8ปีแล้วเว้ยช่วงแรกๆตอนที่เป็น AF อ่ะ
กี่ปีนะพี่
8ปี
เอ้ยก็ดีแล้วไง
<laughs> แล้วมันคิดถึงไงมันก็เหมือนคนที่แบบจากเป็นดาราเป็นพิธีกรอยากมาทำรายการแบบร้องเพลงอยาก show off ตัวเองว่ากูร้องเพลงเป็นนะแล้วก็ออกเพลงมาแล้วก็ไม่ค่อยดัง
ใช่ใช่ใช่ รู้ไหมว่าเราดูพี่บอยอ่ะพี่บอยอ่ะการเป็นพิธีกรหรือเล่นละครอะไรเงี้ยคือความสามารถพี่บอยเป็นคนที่ครบทุกมิติเลยจนกระทั่งว่าเราเห็นแบบนั้นซะจนลืมไปแล้วว่าจริงๆพี่บอยเป็นนักร้องมาก่อนนะ แล้วอยู่ๆมันเริ่มยังไงมันเริ่มไง
มันคิดถึงแล้วก็มันมี
มันเริ่มไง
moment ดีๆในช่วงนี้ที่เราแบบรู้สึกเรามีความสุขมากเลยกับการเลี้ยงลูกมีลูกเพลงนี้อยากให้เขาอ่ะมันเป็นความรู้สึกที่แบบว่ามันจะมีคนไม่กี่คนในชีวิตหรอกที่คนคนหนึ่งแค่เห็นรอยยิ้มก็ทำให้ ชีวิตมัน
โอ้ย
เดินต่อไปได้
อึดอัดชิบหายเลยเนี่ย
ไม่กำลังจะเรียบเรียงว่ามันจะมีไม่กี่คนหรอกที่เห็นรอยยิ้มเขาแล้วทำให้เรามีความสุขแค่นี้เลย
เข้าใจเพราะลูกเหมือนเพลงนี้สามารถสื่อความหมายให้ลูกก็ได้ให้คนรักก็ได้
ให้ลูกก็ได้ให้แฟนก็ได้คนรักก็ได้ให้พ่อแม่ก็ได้
ใครเป็นคนโปรดิวให้พี่
แกงส้ม คุยกับน้องตั้งแต่แรกเลยว่าแบบเฮ้ยพี่อยากได้เพลงแนว city pop
ขอชอบมูนี้
ชอบ mood นี้ก็เลยบอกน้องแล้วก็เนื้อหาเพลงประมาณนี้นะแล้วเขาก็ไปทำมาให้จนเป็นเพลงยิ้มยิ้มขึ้นมา
มีหน้าล่ะถึงว่าให้แกงส้มทำโดยที่ไม่ต้องมีคอนเซ็ปต์ของพี่บอยเพลงจะดีกว่านี้ผมว่านะเพลงทุกวันนี้มันจะเกิดจากการแชร์กันถูกไหม
<laughs> ใช่
ถ้าเพลงมันโดนเนี่ยเคยได้ดูคลิปโปรโมทของพี่บอยป่ะยอดวิวอันนั้นน่ะเยอะกว่าเพลงอีกอันนั้นน่ะทำดีถูกไหมล่ะอยู่ในวงการบันเทิงมากี่ปีแล้วนะพี่บอย
ปีหน้า20ผมอยู่น้อยกว่าคุณคุณเท่าไหร่20กว่าปีแล้วใช่ไหม
ใช่พี่
คุณเข้าวงการเด็กผมมาเข้าวงการตอนอายุเยอะละเป็น AF ก็28แล้วอะ
เพราะพี่ไปเป็นนักร้องก่อนไงซาแนกอะ
ใช่
ซาแนกคืออะไรซาแนกคือยานอนหลับ
ใช่ใช่
เพลงออกมาหลับไหม
โอ้หลับไม่ลงอะ
ซึ่งตอนนี้เอาจริงพูดจริงจากใจเคยเล่าให้พี่บอยฟังด้วยไม่ชอบเขาเลยเก๊กชิบหาย
โอ้มึงไม่เก๊กเลยไอซี
ผมเอาอะไรมาเก๊กพี่
โธ่ผมไม่อยากจะพูดคุณก็หนึ่งในตองอูอะคุณดูถูกผมช่วงแรกๆที่เราเล่นละครเวทีด้วยกัน
ดูถูกพี่ยังไง
คุณด่าผมลับหลัง
ด่าว่า
โอ้ไอ้บอยไอ้มึงดังมาจากไหนวะมึงอย่างเงี้ย
ผมว่าคนดูเขาดูออก วิจารณญาณที่แบบฟังนะพี่กูกับมึงเนี่ยคนละเรื่องกันพี่อ่ะเล่นต่างหากพี่เล่นกับคนอื่นพี่ไม่เล่นกับผม
<laughs> ใช่
เนี่ย มั่วซั่วพูดจามั่วซั่วไปหมดจะบ้าเหรอผมไม่ได้เล่นกับพี่แต่เราไปทำรายการด้วยกัน
ใช่ ใช่
มันยากไหมตอนที่พี่ร้องเพลงเนี้ย
มันยากนิดนึงตอนที่กลับมาเข้าห้องอัดใหม่ผ่านไป8ปีไงไม่เคยกลายเป็นไม่กล้าออกเสียงไม่กล้าเปล่งเสียงอะไรอย่างเงี้ยเพราะด้วยความมันไม่ร้องมานาน
ทำไม อ๋อเพราะ แต่พี่ก็ไปงานโชว์ตัวพี่ก็ร้องเพลงอยู่นี่
ก็ร้องอยู่เป็นแบบอีเวนต์อะไรเงี้ยก็ทำ
แล้วแกงส้มเขามีบอกว่าเอ้ยพี่บอยจะต้องร้องอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
คุมร้อง
อ๋อ
แกงส้มคุมร้องก็น่ารักนะก็ใจเย็นนะ
หลังจากเพลงนี้พี่จะทำอีกไหม
อยากทำ
พี่ไม่เข็ดพี่ไม่เข็ดเลยเหรอ ไม่เข็ดหรอ
ไม่เห็นทำไมอยากทำอ่ะ
ถูกไหมล่ะมันก็เป็นความสุขอ่ะคือถือว่าพี่บอยก็เป็นเชฟไปแล้วอ่ะ
วันนี้คุณยิ่งกว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์อีกนะ
เสิร์ฟอาหารแล้วใครจะทานหรือไม่ทานอ่ะถูกไหมมันก็ไม่เป็นไรมันไม่เรื่องของเราแล้ว
แต่น้องซีทาน
ผมทานเพราะว่าผมต้องกินไงไม่มีอะไรจะกินจริงหรือไม่ครับคุณบอยพิษณุ
ครับ
ก่อนที่เพลงนี้จะเสร็จคุณติดต่อหาผมเพื่ออะไร
อยากให้ร้องท่อนแรปท่อนน่ารักน่ารักมีภาษาอังกฤษเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกผมก็คิดถึงคุณอยากให้คุณ
อืม อืม
มาฟีดกันไหมนิดนึงแต่เผอิญว่ามันไม่ยาวแล้วพอหลังๆคิดว่าไอซีมันคงเรื่องมากอ่ะก็เลยแบบเอ้ยไม่เอาดีกว่าว่ะร้องเองก็ได้
สุดท้ายได้เพลงมันออกมาจริงๆอ่ะภูมิใจไหมพี่
มีความสุขที่ได้ทำมันรู้สึกว่ามันเป็นเรามากเลย
สิ่งที่พี่บอยทำผมว่าจริงใจมากน่ารักด้วยผมฟังตอนแรกอ่ะเอาจริงๆแบบไม่คาดหวังเลยนะ ไม่ได้อยากจะเสียเวลาสักเท่าไหร่ พอผมตั้งใจฟังจริงๆแล้วอ่ะเอาประโยคแรก verse แรกเลยดีกว่า
ความงดงามที่ฉันนั้นเคยได้เจอคงต้องเปลี่ยนไปสักวัน
มันก็โดนใจแล้วนะเพราะว่าโลกมันก็เปลี่ยนไปเหมือนกันแล้วเราก็ต้องทนเพื่อคนที่เรารักหรืออะไรก็ตามแต่
ใช่
แต่เวลาเธอยิ้มมันช่างดีต่อใจไม่มีดาวดวงไหนไหน
สุดโอ้ยโอ้ย
โอเค เราก็ยอมรับความเป็นจริงไปก็เท่านั้นเองมันไม่มีอะไรมากหรอก
คือน้องคนนี้นะเคารพผมเสมอแบบไม่เคยพูดคำหยาบ
กับพี่บอยเนี่ยนะกับมึงเนี่ยนะบอก
พี่ขอโทษนะเมื่อกี้มัน
อะไร ไม่ต้องขอโทษ
น้องมันเคารพแหละ
ไม่ต้องขอโทษหรอก มีคนเคยแบบอบรมสั่งสอนการที่เรามาออกรายการคนอื่นแล้วแบบว่าเรามาขอช่วยแท้ๆแล้วก็พ่นน้ำใส่คนอื่นเขามีอยู่วงการมาเกือบ20 กว่าปีถูกไหมมีคนได้บรีฟอะไรเรื่องนี้ไหมว่าบอยอายุเยอะแล้วนะโตกว่าซีเขาด้วยอะไรเงี้ยมีไหมมีคนบรีฟเรื่องนี้ไหม
คืออย่างนี้ทุกคนครับแต่ละมุกที่เราเล่นกันนะเราจะมีการนัดกันก่อนว่าอย่างนี้โอเคไหมก็คือผมจะถามเขาว่าเฮ้ย
ไม่มี ไม่มีหรอก ไม่มี
จังหวะเนี้ยมุกนี้เอาไหมวะอะไรเงี้ย
พูดเลยว่าไม่มีพี่คิดว่าทำไมทุกคนถึงรักพี่บอยอะไรที่
ไม่รู้อ่ะสิจริงๆเราไปบอกคนอื่นเขารักเราเพราะอะไรเราไม่รู้หรอกไง
ผมว่า พี่บอยเป็นคนน่ารักเป็นคนที่แบบจริงใจมาตั้งแต่วันแรกอ่ะพี่บอยไม่เคยเปลี่ยนเลยจะเป็นยังไงต่อไปพี่ในวงการบันเทิงของพี่
โอ้เพลงนี้ดัง
หมายถึงยังไง
เพลงใหม่เนี่ยดังมันจะมาดังกี่โมงไม่รู้นะแต่มันมา
เพลงที่เราจะร้องวันนี้ใช่ไหม
เนี่ยหยอกอีกแล้ว
ไม่ได้หยอกจริงๆ
หยอกแบบเหมือนไม่ฟังอ่ะจริงๆฟังวนอยู่หลายรอบแล้ว
พี่บอยถามจริงพี่บอยเคยมีเรื่องเครียดบ้างไหม
เครียดก็มี
พี่บอยเนี่ยนะ
งานตอนงานน้อยๆก็เครียดก็มีปัญหาเหมือนกันคืออย่างเงี้ยชีวิตคนเรามันจะเป็นกราฟเว้ยพี่สี่โชคดีที่ประสบการณ์มันเคยเป็นแบบนี้มาแล้วอยู่ดีๆตอนงานเยอะๆก็เยอะๆๆๆพออยู่ดีมันหายไป2 เดือน3 เดือน
2 เดือน 3 เดือนคือมีหรือไม่มีงาน
ไม่มีงาน
เลยเหรอ
เลยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบบอย่างโควิดอ่ะพี่ดันรอดเพราะว่ามีช่อง Bad Boy
อ๋อ
สปอนเซอร์เข้าแบบตั้งแต่โควิดมาดีมากเลยทุกอย่างมันเป็นปกติละตอนนี้มันเหมือนเรากลับกันอ่ะ
พลิกกัน
พลิกกันเราหลายอย่างด้วยละครก็ผลิตน้อยลงผมก็ไม่มีละครเลย
แต่ว่าเราก็เข้าใจอ่ะคนอย่างพี่บอยมีความสามารถนึกออกไหมเขาทำพิธีกรก็ได้เล่นละครก็ได้เล่นหนังก็ได้ยกเว้นร้องเพลงอย่างเดียวเลย คือเขาทำได้ทุกอย่างไปรายการไหนก็ดีไปหมดเราต้องขายดราม่าพี่บอยพี่บอยดราม่าไปแล้วเพราะพี่บอยบอกว่าพี่บอยลำบากถูกไหมคนเขาจะได้ดูเขาจะได้รู้สึกว่าเขาอยากมาฟังพี่บอย
เจ๊กูออกเพลงใหม่ ฮะ สงสารเลยครับ
พี่จะมาดูดีทำไมเพราะพี่มีภาระเยอะแยะ
ใช่ใช่ก็จริงๆอะ งานมันน้อยอยากหาอะไรทำเผื่อจะแบบ เพลงมันมางานจ้างมันก็มาไง
จริงไหมถึงขั้นว่าจะเอาแมวที่เลี้ยงไว้ไปขาย
เคยคิด เราก็
เมื่อกี้ที่ผมบอกเป็นนักแสดงที่ดีผมขอถอนคำพูดนะเอาจริงๆอ่ะอำนะอำนะในรายการนะอำนะอันนี้คืออำนะเชื่อไหมว่าสำหรับผมผมรู้สึกว่าพี่บอยต้องเป็นคนถูกอำถึงจะฮาถ้าพี่บอยอำใครอ่ะก็จะไม่เท่ากับคนอื่นอำพี่บอยทุกครั้งที่พี่บอยไปรายการไหนทุกคนจะอำพี่บอยแรงๆหมดเลยอ่ะโกรธไหมเคยมีไหมมีโกรธไหม
Thank you นะเว้ย อั มเฮ้ยดี ไม่โกรธไอคนดูอย่าไปคิดบางทีผมไปอ่านในคอมเมนต์เว้ยเขาเป็นห่วงเรามีการนัดกันแกล้งกัน
เขาเป็นห่วงพี่ ไม่นัดไอ้ที่พ่นน้ำใส่สาบานว่าไม่ได้นัด
คือมันเป็นมุกแบบบูลลี่แบบไม่เอาด้วยไม่เห็นด้วยไม่เห็นตลกเลยอะไรอย่างเงี้ยมันแบบคนดูอาจจะบางทีอาจจะสงสารผมนะว่าแต่อีกในมุมของการเล่นอะไรกันอย่างเงี้ยมันเป็นเหมือน character นะ
เป็นสไตล์แบบว่าเขาเรียกว่าเล่นเซอร์เล่นเซอร์
เหมือนแบบผู้โดนกระทำ
ต้องโดนอำ
ผู้โดนกระทำอะไรเงี้ยไม่คิดอะไรเยอะแยะหรอกครับเคารพกูซะแล้ว
แล้วเขาถ่ายรายการอยู่มึงจะมารับโทรศัพท์อะไร
ซอพี่ทำงานก่อนนะคือเราต้องรู้เวลานะรู้ไหม
ซออ่ะไม่ผิดคนที่ผิดคือมึงเพราะน้องมันไม่รู้
แล้วเพลงใหม่อ่ะอยากให้เขามาโปรโมทไหม Sing with me มาได้นะเขามีเพลงนะ
เอ้ยจริงเหรอไอ้ซอร้องเพลงให้ฟังหน่อยเพลงที่เพลงใหม่อ่ะคืออะไร
จริง แม้โลกนี้จะล่มสลายรักฉันไม่มีจางหาย
เชี่ย เอ้ยพี่บอกเลยนะซอเพลงเนี้ยคือดังแน่นอนยิ้มยิ้มเนี่ยคือเราต้องพยายามฟังแล้วฟังอีกฟังแล้วฟังอีกทั้งที่เรารู้ว่ามันทำให้เราไม่มีความสุขแต่ว่าเพลงซอเนี่ยขึ้นแค่นี้เอาไม่ขอแค่คำเดียวเลยเมื่อกี้ขึ้นมาท่อนฮุก นี่
เปรียบรอยยิ้มคืออากาศ
ซอเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวพี่ติดต่อไปให้ซอมาร้องนะ
ได้ครับพี่ซีขอบคุณมากครับ
โอ้ยนี่ถ้าซอโทรมาก่อนนะคือพี่จะเอาซอมาออกก่อนเลยจะไม่เอาเทปนี้เลยจริงๆโอเคซอเดี๋ยวเจอกัน
เนี่ยโทรไม่รู้เวลาเลยโอ้ยตายแล้วแค่นี้ก่อนนะ
พี่บอยงั้นเราไม่อันนี้เราอมน้ำไว้แล้วถ้าเกิดมันมีเรื่องตลกแล้วแบบฝืนให้ได้
ถ่ายวันเดียวล่อกู4 โมงกว่าจากเที่ยง
ก็ผมถามพี่แล้วใช่ไหมว่าพี่ว่างหรือเปล่า
พี่ว่างแต่พี่เหนื่อยแล้วอะ
ต้องฝืนให้ได้นะห้ามขำนะเว้ยอมให้เต็มปากเลย ไม่ใช่เข้าใจคำว่าเต็มปากไหมพี่บอยพี่บอย พี่บอยคือพี่จะแบบ อย่ามาปลอมเขาเห็นอยู่ก็อมให้
มึงแกล้งกู มึงแกล้งกูอ่ะ
ผมไม่ได้แกล้ง
ให้กูอมน้ำไว้แล้วกูก็กลืนไปให้กูอมใหม่กูก็อิ่มเป็นไหมล่ะ
ไม่ ได้แกล้งเลยยังไม่ทันพูดมุกพูดอะไรเลย
โอ้ยไม่เอาไม่เล่นละไม่เล่นไม่เล่น
ฝากไว้ด้วยครับกับเพลงนี้ยิ้มยิ้มนะฮะเข้าไปติดตามด้วยในทุกช่องทางของพี่บอยนะบอกเลยว่าเพลงนี้ผมว่าน่ารักนะแล้วรอติดตามในช่อง Bad Boy คือพี่บอยจะ live session นะพี่อีกสักครั้งได้ไหม
ได้
ฝากไปด้วยครับกับและนี่คือพี่บอยพิษณุ
เย้ thank you.
ความงดงามที่ฉันนั้นเคยได้เจอคงต้องเปลี่ยน ไปสักวัน โลกเดินเร็วใจคนก็เร็วเหมือนกันแต่ละวันต้องทนอยู่ให้ไหว
แต่เวลาเธอยิ้มมันช่างดีต่อใจ ไม่มีดาวดวงไหนสดใส ได้ครึ่งเธอวันที่เลวร้ายยังมีเธออยู่ข้างๆตรงนี้ ไม่เคยเลยไม่เคยเปลี่ยนไป
เปรียบรอยยิ้มคืออากาศฉันต้องไม่ขาดยิ้มของเธอคือลมหายใจ เหมือนว่าความสุขไม่ได้อยู่ไกลคือเธอเท่านั้น
โลกมันหมุนด้วยยิ้มเธอภาพที่มันเบลอก็ชัดขึ้นมาราวกับเวทมนต์แค่ยิ้มเยอะๆก็พอเท่านี้นี่คือคำขอของหัวใจ
All day all night I fall in love with you
รักคืออะไรเธอทำให้ฉันได้รู้
จะดูแลเธอให้ดีในทุกๆวัน
จนวันจันทร์ไปถึงอีกจันทร์
You're my only one จะรักจนวันสุดท้าย
แค่เวลาเธอยิ้มมันช่างดีต่อใจ ไม่มีดาวดวงไหนสดใส ได้ครึ่งเธอวันที่เลวร้ายยังมีเธออยู่ข้างๆตรงนี้ ไม่เคยเลยไม่เคยเปลี่ยนไป
เปรียบรอยยิ้มคืออากาศฉันต้องไม่ขาดยิ้มของเธอคือลมหายใจ เหมือนว่าความสุขไม่ได้อยู่ไกลคือเธอ เท่านั้นโลกมันหมุนด้วยยิ้มเธอภาพที่มันเบลอก็ชัดขึ้นมาราวกับเวทมนต์แค่ยิ้มเยอะๆก็พอเท่านี้นี่คือคำขอของหั ใจ
เปรียบรอยยิ้มคืออากาศฉันต้องไม่ขาดยิ้มของเธอคือลมหายใจ เหมือนว่าความสุขไม่ได้อยู่ไกลคือเธอ เท่านั้น
โลกมันหมุนด้วยยิ้มเธอภาพที่มันเบลอก็ชัดขึ้นมาราวกับเวทมนต์แค่ยิ้มเยอะๆก็พอเท่านี้นี่คือคำขอของหัวใจ
วันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่นะครับ The Home Bar นะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้กับ Sing With Me ของเราได้มาถ่ายทำนะครับ สถานที่ดูสะอาดสะอ้านนะครับ แล้วก็ดูสบายมากเลยและที่สำคัญนะครับ ดูบรรยากาศดี อาหารอร่อยมากครับ เป็นสไตล์อิตาเลียนนะครับ และ The Home Bar นะครับก็มีที่นั่งมีกาแฟมีอะไรให้ทานมีขนมให้ทานเยอะแยะมากมายเลย แต่ที่ยิ่งไปกว่านั้นครับ มีสถานที่จัดงานอยู่ติดกันเลยเขาเรียกว่าวาระเวลาครับ คุณสามารถจัดเป็น private party ก็ได้ งานคอนเสิร์ตก็ได้ หรือแม้กระทั่งงานแต่งงาน ซึ่งมีศิลปินดาราในวงการบันเทิงก็มาจัดการที่นี่ด้วยนะครับ อยู่ที่นวมินทร์111 แยก 15 ขอขอบคุณครับ The Home Bar ครับ ขอบคุณมากครับ